สวัสดีครับคลิปประกอบการตัดสินใจนะครับ Honda Wave 100 U-Box นะครับ รถปี 51 นะครับรถใช้มือเดียวนะครับรถคันนี้สตาร์ทมือนะครับ เครื่องดีมากเลยครับเงียบกริบเลย นี่ครับหน้าเครื่องประมาณนี้นะ เครื่องดีมากเลยครับเงียบกริบเลย ขับดีครับศูนย์ตรง ชุดสีประมาณนี้นะ รถมันหลายปีแล้วชุดสีมันไม่ค่อย work เท่าไหร่หรอกแต่มันแน่นหมดอะ ขับแล้วไม่มีดังเสียงก๊อกแก๊กอะไร ชุดสีประมาณนี้นะดูชุดสีก่อน ภาษี65เลยนะครับปีหน้านู่นเลยต่อแล้วเรียบร้อย เครื่องดีมาก สตาร์ทมือนะครับ ล้อแม็ก ยางหน้าหลังยังเต็มใหม่อยู่เลยนะครับพร้อมใช้เลยครับคันนี้พร้อมใช้เลยถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยละ รุ่นนี้สตาร์ทมือเนาะ ขายอยู่18,000 กับ 900 บาทครับผม สนใจโทรมาได้ครับผม 0891368745 นะครับรถอยู่บ้านถ้ำนะครับ ซอย 2/2 หมู่ 1นะครับอำเภอแม่สายส่งได้ทั่วประเทศนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูครับ นี่ครับรถสตาร์ทติดแล้วนะ ผมสตาร์ทแบบง่ายๆเลยนะไม่ต้องแบบ เบิ้ลอะไรเลยนะเนี่ยสตาร์ทง่ายๆเลยแล้วเดินเบานิ่งๆเลยฮะ ฟังเสียงเครื่องฮะเดี๋ยวจี้ให้เลย ไม่มีเสียงเลยอ่ะเสียงเงียบสนิทเลยฮะฟันเฟินไม่ขาวนะเดี๋ยวดูเบิ้ลให้ดู รถขับได้ปกติเลยพร้อมใช้เลยนะครับ เอาไปใช้ได้เลยครับอึดทนประหยัดน้ำมันสุดยอดรุ่นนี้ โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูครับ